เลือกเอาไว้ไว้ลูกฮอนแดดนั่น เออเอานั่นบอกเพิ่น จักปั้นจักปั้นถามเพิ่นอยู่ มาเอาเงินมาจ่ายเพิ่นมานี่เท่าไรเท่าไรถามเพิ่นดู เท่าไรฮะเท่าไรเนาะ หาพันเอาเอาเขากำเพิ่มก็ได้ เปิดคลิปออกมาเจอสาวตาดำซื้อของรถพี่น้องเอ้ย เอาเงินให้เพิ่นไปดู เอาเงินให้เพิ่น เพิ่นมาดินเฮือนไอ้ต้าเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอมาฮอดรถช่วยม้อยสิมีเลยบัดนี้ไอ้เตอร์ไอ้ต้า มาเยี่ยมเบิ่งเราว่าเราเศร้าแล้วบ่ไอ้เตอร์อัน เจ็บแขวนะเราไปถอนแขวมานะพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีป่ะลุงนะ โดยอ่ะโดย ซื้อพอดี รถพุ่มพวงเพิ่นมาขายพอดีเลยพี่น้องเอ้ยอาชีพเก่าพอจันได้เสยเอ้ยตะกี้พอจันเราขายไปสิแล้ว ก่อนเราสิมาเป็น YouTube <laughs> เอ่อพอจันพอเอ้ยบิวพอเตียงในพี่น้องเอ้ยพากันขายไปนี่เลย โอ้ยสบายดีโดยโดยโอ้ยเมย์กับมัวแต่เว้า โดยจ้าสบายดีสวัสดีจ้าปะลุง แกะบ่ มา ขอบใจไม่ได้ไม่ซื้อให้นะ มา เอาหล่นเดี๋ยวมึงเนี่ย มียังนี่ได้ยังนี่นะ มันคือยังอันนี้นะ หืม มันคือยังเนาะ พอแล้วลูกนะเปล่า <laughs> มันคือยังเนาะหากระเมือล่ะ ใช้ปาเตอร์นะคือบ่เห็น มาเพื่อนปาเตอร์ว่าสิมาเบิ่งอันอาการน้องเตอร์เพื่อนพี่น้องเอ้ยว่าไปถอนแขวแล้วก็บ่สำบายเลยเนาะ ก็ว่าสิมาเยี่ยมเมืองเพิ่นกับ สาวตาดำเพิ่นอยากลงมา ดิ่นอยู่พี่ แม่ป้าไว้อยู่น้ำปาเตอร์แหละแม่สิเมื่อขายของเด้อ โดยลูกอย่าดื้อเด้อ อยากให้แม่ลงมาส่งแต่เช้าผู้พี่น้องเอ้ย อะ ขอบใจบัดนี้ขอบใจไม่ได้เด้อ ขี้มูกย่อยอยู่ก็ยังกินวุ้นอันนี้ หวานประจัก มาฮอดมาถึงชั่วโมงสิมีอยู่ป้าไปใช้ป้าป้าเข้าไปเบิ่งอยู่เตียงไป ไอเตอร์ยังบ่ลงแฮนบ่คือว่าเห็นอันนักเรียนเพิ่น ลังขึ้นมาแล้วค่ะคือบ่เห็น ฮะ ไอต้าไปซักจุบ เอ้าว่าไอเตอร์บ่สบายไอต้าไปซักจุบนี่มาแล้ว อ้าเตอร์
ไปยังแล้ว
มาหารถสมออยู่จักไปสิได
ชื่อยาจ้ะ
มาฮอดกับพอดีรถพุ่มพวงคนมาขายเลย
บอก ได้กินเลย
บอก ไผซื้อยาเป็นยังดุ
สบายดีสบายดี
โดยเชะเชะเชะลงเนี่ย มาหน่อย
เจ็บท้อง
เอ้า มาเยี่ยม
ว่าจะไปชื่อยาชื่อบิ๊กเราได้แต่ยาอันท่าน้ำขาวนี่มากินเอาหมดน่ะ
มาเยี่ยมอาการ มาเยี่ยมอาการไอ้
ว่าน้องสิ
บัดถึกน้อง
ไอ้ก็ใช้แน่แล้วไอ้ก็ลงไปเฮือนป้าแล้ว
อืม
น้องบัดเจ็บท้องมานี่
พาน้องเชอมายามเบิ่งไอเตอร์ก่อนว่าอันถอนถอนฟันมาแล้วบัดว่าไข่
ไข่ไอเตอร์อะ
ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
ไม่ได้ไปครับ
อาอยู่ใช่ซะ
เอาเอาเฮีย
เอ้า
เอ้ากินยาเราไข้แน่เลยตื่นนอนมาเราไปดินเฮือนป้าเด้อ
เออลงไปเพื่อนป้า
ไปดินน้ำเมื่อย
นี่ไปนั่งอยู่เอาเขามุ้ย เขามุ้ย
สบายดีนะโดสบายดีเด้
สบายดีได้อยู่บ่อาตะนี่นี่นี่ เดี๋ยวโอ้ยคือมีแฮงแท้นี่
ยาเลยตื่นนอนหาว่าเจ็บท้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็น
เจ็บว่าเจ็บท้องกับพ่อบ่อยหน่อยแล้วว่ะ
เป็นทั้งอ้ายทั้งน้อง
น่ะได้ยาน้ำขาวนี่มาให้เพิ่น
เจ็บท้องกับพ่อแล้วเจ้าบ่กินข้าว เออเอาบ้องให้น้องได้หรอ
กินบ่ข้าว เอาบ่ข้าวอันต้มเช้า
ให้น้องเพิ่นเอาไปให้อ้าย
<laughs> น้องอะไรเนาะ
ลืมเลย
เด้น้ำน้องน่ะ
เอาให้น้องเด้อันเอาน้องอันนี้
กินบ่โดน กินบ่น่ะเช้าได้เจ็บท้องน่ะ เฮ้อ
เจ้ามาได้ซื้อยาบ่อ้าย
โดยจ้ะ
นึกว่าเจ้าอยู่เพื่อนป้างามนะมาดดชะม้อยอยู่
ลงไปหดพักผู้แรกแต่เช้าพุ่น มาแล้วเพิ่นนอนอ้าวเฮียครับ
เจ้าก็กินได้เนี่ยน้ำกันน้ำกันมันมีบวงอันเดียว
มีบ่วงอันเดียว
เออไม่บวงอันเดียวเจ้าก็ปุดกินนั่นแล้วมันยังเข่าตานะ
เออ ค่อยค่อยมันเฮียนะ
กี่ฝุ่นเข้าตาบ่เบิ่ง
บ่เจ้าสิไปใช้เด้มาดิน้ำป้าบ่ดูมายังอันนี้
มาเยี่ยมมาไอเตอร์ใช่แล้ว
เออไอเตอร์ใครแน่ไอเตอร์นั่น
เจ้าคือบ่ไปอาบองเงินครัวไปอาบองเงินครัวไป
<laughs> ให้อ้าย มาแม่ไปเอาบ่วงให้ก่อนเด้ออ่ะเดี๋ยว
อืม
แม่ไปเอาให้ก่อนเด้อไปถ่าเด้อ
บ่
บ่วงให้ก่อน
มาฝากไว้น้ำปะเตอร์นั่นแหละเดี๋ยวก็เมื่อขายของ
เออแม่ไปเปิดห้าง
เพิ่นบ่อยากอยู่เลยเพิ่นบ่อยากขายเครื่องคันบ่ขายเครื่องในแม่ขายบ่ได้ขนมเจ้านะแม่แจกบ่ได้ แม่สิแจกอันเอ้ยนักเรียนบ่โดดขนมโซนของเจ้าสั้นของเจ้านะ <laughs> ฉันเพื่อขายเครื่องแล้วแม่ได้จะเด้อ โอ้บุญไอ้ตาถามไอ้ตาลูกเป็นได้ตา ถามไอ้ตาเนี่ย นอนกระจอดอยู่พี่น้องเอ้ย ถามไอ้ตาดูหาเป็นได้ได หืม มุมแท้ปากมุมแท้
มานอนอยู่ไหนไป
เช้าแล้วว่าลูกไอ้ตาเจ็บท้องบ่หาม เจ้ากินยายังอันนี้อืมยาทาน้ำขาวพี่น้องเอ้ยเป็นกระเพาะบ่เป็นกระเพาะแต่น้อยแท้นี่ เหยียบหัวอ้ายเลยดูเว้ย
ที่เป็นอย่างแน่จะมา เจ็บ เจ็บท้องตื่นนอนมาเจ็บท้องโดดไปซื้อยานี่มาให้กินก่อนว่ะ
ตัวบ่กินข้าว
กินบ่ข้าวดอก
ฮ่าน้องเชอกินข้าวกับไข่เจียวมื้อเช้านี่นะ
ต้มข้าวแล้วให้กินกับไม้เช้านี่
อ้าว เป็นทั้งอ้ายทั้งน้องบ่แม่นขี้ฮอดพ่อไปจักอันนี้บ่แม่นขี้ฮอดพ่อจ้อยไปจักอันนี้
ไก่กินฮอดพ่อไปจักดิ กินฮอดแล้วช้างเนาะลูกเนาะ
น้องเชอ ลุงจ้อยไปใช้ลูกละ
ลมซ้ำเนาะ
ลุงจ้อยไปเทพโอ้ยขี้ฮอดลุงจ้อยบ่ โทรโทรหาลุงจ้อยแล้วบ่ดุ
ไปบ่ไปมาบ่ ไปมาบ่
ลุงจ้อยได้เฮ็ดเวียกหยังเด้เห็น เอฟ ซี มันถามอยู่ว่าลุงจ้อยเฮ็ดเวียกหยังอยู่ฝั่งไทยว่าซั่น
จักตัวเฮ็ดงานนั่นเฮ็ดร้านอาหารหั่นแหละหากเฮ็ดงานได้สองมื้อว่าหยุดได้เด้มื้อนี้
อ้าวหยุดหยังอะน่ะ
จักเจ้านายเพิ่นหยุดบ่เพิ่นมีเวียกไปเฒ่าแก่เพิ่นหยุด
อืมเฒ่าแก่เพิ่นหยุดบ่ เอ้าเราหาเฮ็ดงานสองมื้อยังทันได้ได้ค่ากับข้าวเลย
หยุดเลยติ
<laughs> หยุดเลยจักหน่อยเพิ่นก็หยุดยาวอีกเด้อนี่เนาะปีใหม่พ
คิดฮอด แม่นจะหยุดปีใหม่ปีหียังอีกจัก
่น้องเอ้ย เดี๋ยวเชื่ออันพวกอันนั้นยังเพิ่นหยุดวันคริสต์มาสนี่ก็
ปีสหายติ
ยาวไปหาปีใหม่อีกเด้อเออ
ยาวได้นะ
ยาวเลยแหละอันนั้นป้ามาให้ป้ากินน้ำแน่ละ
มันได้เงินได้คำแล้ว หมอจะชื่อยังอะนะใต้ยังฝากนะอู้กินกินอ่าเด้อ
นี่เนี่ยข้าวกำ พี่กำมาจากข้าวกำเนาะ
หมอพี่กรรมเราลูกใหญ่เลย
<laughs> ไปชัวอินกิน <laughs> ไปชัวอินกินแพงเนี่ย
แห้งนะลูกเรา
เอายันว่ามีอันคนบ้านเฮาก็เสียได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะเนาะอ้าขายถิ่มบ่
แม่เนี่ยแจ็คซีแมนเสียย้อนเหตุผลยังเนาะเพราะว่า
จักเสียย้อนหยังได้หากแต่ว่าเพิ่นนั้นลูกเพิ่นนั้นประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนี่แหละ
แก้ได้ได้ เล่ากันหาก็ได้ลูกแรกนะเมื่อพี่กรรมกับจ้ะ
เด้ก็เลยคิดว่าระยันผิดกรรมเนาะ ลูกหาก็ได้หนึ่งเดือนสองเดือน
แม่ป้าแก้ได้เด้อเด้อ
แกะโลจักที่ชื่อไปซ้ำเมื่อกี้นี่นะ
ป้าแก้เบิ่งเด้อ
เรามาปิ๊กปิ๊กใส่น้องเชอเดี๋ยวน้องเชอก็เล่นเต้นใช่
เหนียวช้ำน่ะ
เหนียวบ่เหมือนวินบูดได้จักเพราะว่ามันฮ้อน
หวานหวาน
เราตากแดดอื้อ
เจ้าบ่มักน้องหวาน
เหน็บคอได้จ้ะพี่น้องเลยฮ่า ไข่พ่อไม่จักนี่อายบอกขี้ฮ้อนบ่ดอก
ยิ่งแหมเลยจะเช้าพูดว่าเจ็บหัวแต่พ่ออ้ายพุ่น
อ๋อ
ให้ไม่ให้ว่าฝ่าอ้ายถ่าเด้อแบบยังนั่นอยู่
น้องเชอ ถามไม่ตายแน่เจ้าเป็นหยังดูถามแน่ว่าแต่อยากมาดินน้ำเน่าอยากให้คอยมาส่งแต่เช้าพุ่นคอยว่าเปิดห้านขายเครื่องก่อน
ถามดู บอก ใครสิฝ่าห้านใช่ดุ
เดี๋ยวแม่รัดเมื่อเฝ้า
อ้าวลมลมลม
อ้าวเดี๋ยวลมนะ
ลมเชื่อขนาดใกล้กะ
ไก่ยมหัวอะไรตา
ลม อยากกินนม
อยากกินนมไม่ได้นมนกกระตาแล้วน้องเชอน่ะเอามากินได้ไหม
จะบ่ได้จักบ่ไปเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งนมบ่ได้เนี่ยคือไอ้อัน
นมเมื่อไรเติมมาใหม่ในเด้อมาเอาเด้อ น้องเชอบอกไอ้ตาแล้วลูก เจ้าบอกกินกระยาตัวนี้เนี่ยมันหวาน <laughs> เมื่อเอาแล้วจ้าเด้อแล้วจ้าเด้อ นมแม่กันเติมมาแล้ว
พอดียังนึงน่ะ
นมวัวแดงนั่น เดี๋ยวเตอมาเอาแล้วจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อ
บอกมึงหาหายตามึงเอาบ่
เลย
กินก็กินตัวจืดตัวหวานเพิ่นบ่ได้คอยกินหรอก
อืม ตัวหวานมันแพงกว่าเลย
แพงกว่าบ่
อืม
พอดีได้สะ
คอยเติมมาว่าเนี่ยตัวละตัวหวานแพงกว่าตัวจืด
ลูกบ่กินกันนะนั่นแหละมันชมกันเนาะ
อืม
ยกโทยังเกยว่าอย่างนี้นี่บ่
บางเจ้าจะมาขายของนะแม่หรือว่าเจ้าอยู่น้ำปาเตอร์เลือกอันไหน
ฮะ เลือกอะไรเถอะ จะสิเลือกอันไหน บ่
ไอเตอร์เศร้าแล้วสะเนาะไอเตอร์ไปดินได้เด้
ไอเตอร์ลงไปเฮือนป้าแล้ว
อย่าว่าเห็นนักคลิปปาเตอร์นอนกระจุอยู่ลงไปเยี่ยมเมืองไอเตอร์ก่อนว่ะ
ตื่นนอน ตื่นนอนมาเดี๋ยวไข้แน่เดี๋ยวไปดินน้ำป้าก็เด้อดินน้ำเอื้อยก็เด้อเพิ่นว่าลงไป
อื ม
ตื่นนอนก็นอนตื่นมาหันไปเจ็บต่ออีกเอ้าวว่ะ
ฉันเจ้าอยู่น้ำไอตาเด้อแม่เมื่อขายเครื่องได้อลูกเด้อ แม่บอกว่าคันเจ้าบ่ขายเครื่องนะแม่แม่ขายบ่ได้โชนของเจ้านะว่าอันเชลของเจ้านะ
อืมโดยเลย จะได้ของเจ้านะจะได้ของเจ้านะ เฮ้
น้องได้แข่งกับพี่น้องไอ้ล้มมือหนึ่งสองมือแข่งหมอกกันนัวอยู่
โอ้ยเจ้าหน่อยกับพอแห้งแน่นี่ ลมหน่อย ไม่แต่เป็นว่าเป็นไอ
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าแม่ป้อนมาได้รู้โอ้
กิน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 
ย
กินข้าวกล้ามเลยน่ะ
ว่าให้ไอ้ตากินน้ำเนี่ยไอ้ตาบ่สำบายแล้วนะตาบ่กินก็ยา
หวานครับ พอแล้วไปกินยาเลย
น้องเชื่อกับขี้โมกย่อยอยู่
หวานใช่ไหม
บ่ว่าบ่กินข้าวกล้ามนะบ่กินบ่กิน
มันหวานแห้งไงลูก
มันหวาน
หวานจะกินข้าวกับยังจ้ะ
ไข่เจียว บอกป้าเด้อ
ป้าก็ต้มข้าวให้อ้ายกินบ่
ต้มจืดให้พ่อจันเพิ่นน่ะไข่เจียว
กินบ่ข้าว เฮ้อ
บ่เบิ่งมือน่ะเปื้อนแท้
เปื้อนเปื้อน เปื้อนเอาเนี่ยเปื้อนได้ของยาเปล่ามันชื่อ
ตาเอ้ย เศร้าเจ็บหรือบ่ดุ
บอกเพื่อนนะแม่ใครแน่บ่ใครแน่บ่นี่ไรลูก
เศร้าหรือบ่ เป็นแท้ไนเตอร์บ่นี่
ยังเจ็บอยู่
ยังเจ็บอยู่เจ็บหยังเจ็บหยังบอกไอ้ดัดดู
เจ็บใช้ลูก เจ็บยัง
เจ็บหยัง
เจ้าเจ็บยัง
ไปหาหมอว่าไปบ่ไอ้ดัดพาไปหาหมอไปบ่ ห่าน
เจ้าเจ็บยังจ้ะย่านได้ย่านชักยาได้
ย่านได้ซักยาได้พี่น้องเอ้ย
เจ็บยังลูก หืม เจ้าเจ็บใช้
หืม
เจ็บท้อง
เจ็บท้องกินยังไม่เช้ากินยาอื่นนะจ๊ะ
บ่ให้บ่ให้บ่ให้ ทางมึงมากินกินนี่กับอยากทิ้งแหมพร้อมได้น่ะ
ห่านเช้ารถจ้ะ
ทิ้งอุ่นนี้ด้วย
ยานั่นเด้ ยาน้องเชอเด้ยาน้ำมันน่ะยาแก้ไขน่ะเมื่อเอาไว้ชื่อ
กินเช้านี่ให้กินอยู่ให้กินยานั่นแหละแล้วเพิ่นบานอยากนอนแล้วมานอน
อยู่เพื่อนน่ะ คนขี้ฮอดพ่อได้นี่นะพวงแต่พ่อเออตั้งแต่พ่อไปมีแต่เปลี่ยนกันเจ็บเปลี่ยนกันไข้อยู่กับไอเตอร์เพิ่นน่ะ
ให้ยอดพ่อจ้ะติ
ยังแยงแฉ่งอยู่เลยเอฟซีเพิ่นยังเว้าอยู่น้องเชอตาเอียง
ใช่ใช่ บ่แม่นบ่
เพิ่นมักเฮ็ดคอเงียงคือพ่อเพิ่นแหน่เฮ็ดเวลาไปได้เบิ่งเฮ็ดเงียงคอ
เฮ็ดบ่ซั่นเด้อ ถ้าลูกพ่อวะ
ลูกพ่อดีดอพี่น้องเอ้ย
บ่ลูกพ่อจันวะ ใช่พ่อจันนะพ่อจันไปใช้ลูก
บ่ พระจันทร์ไปใส่ลูกละ
ฮะ
เชื่อไปเทพนุ่งจอยจักบ่
เทพจักบ่ พ่อจันไม่ได้ไปอันนั้นบ่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ่ไอ้พัดบ่ไอ้พัดแล้วเป็นยังไอ้พัดนะ
จักเนาะพี่น้องเห็นในคลิปโนจักไปได้เข่งกระรอกกระแลครับจะได้เป็นพี่สังพี่น้องเอ้ย
คือว่าเห็นน้ำคลิปเพิ่นเอา จัน มันเป็นยังแต่ว่า
เห็นในคลิปอันประธานป้องบ่เอาแม่นเห็นในคลิปอัน
เออ หลายคนอยู่ ว่าเตียงพร้อมลุงบุญพร้อม
ลุงบุญแล้วก็ของพ่ออบิวเนาะ
ของเบาเจียงกับมี
อืมจักเราเป็นหยัง
เราเป็นยังตัว ใช่
จากจากบ่ได้มาจักว่าเราเป็นหยังเห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยจักเป็นอีสัง
เออ เป็นสิเป็นเป็นที่ไหนเนาะ
เป็นเอ็นซักเอ็นจ้องมาจัก <laughs> เอ็นตึงบ่
เนี่ยอันมาถามว่าเราเป็นบ้าหมูว่าหยังบ่นะเมียเราว่าบ่แม่นน่ะเอาเป็นหยังเนาะแต่เก่าจังสิแบบเป็น
เมียเราว่าเป็นหยังสักคอยยังไม่ได้ฟังในคลิปเลยเนื้อหามัน
แบบว่า อัน พิษผีพิษหยังเพิ่นนะแบบคนแบบเพิ่นถือของเนาะเขาเป็นนั่นกะ
อืม อืมโดยโดยโดยเอ้ยเจ๊เจ๊อยู่ไอ้ตาดูละ
ล้มได้ลูกล้มนะ
นี่บัวไอ้ตาพอเฮงแล้วไอ้ตาเฮงป่วยอยู่
ให้มาเฮ็ดพิษเฮ็ดหยังเพิ่นแหละ
บอกไอ้ตาเศร้าไว้ไว้
นั่น ต้องอ่อนต้องยอมเพิ่นเพิ่นว่าสินะ
อืม โดยโดยโดย
แต่ว่า
แล้วไปเฮ็ดพิษหยังอ่ะ
ตามความเชื่อนะ
เชื่อไผเชื่อมันเนาะว่าบ่ยากพี่น้องเอ้ย
แม่ตามความเชื่อของบุคคลพี่น้องเลย
บางคนที่เพิ่นแบบว่าบ่ค่อยเชื่อปานใดเพิ่นก็แบบบ่ค่อยเชื่อเด้อเนี่ยเนาะ
จักสิแม่นหรือใดดอก แม่ โดย
เพิ่นก็บอกว่าคือบ่ไปหาหมอหยังประมาณนี้นะ
แม่นเราว่าเมียเราว่าบ่เคยเป็นสินะเบิ่งน้ำคลิปนะแม่นเราเคยเป็นแล้วก็เวลาไป
เคยบ่ อืม
แบบเฮาแต่งหันแต่งนี่เนาะขนมหมอหน่อไม้ไปอ่อนย้อมเพิ่นแล้วก็เศร้าสินะ
ก็เศร้าติ โอ้ธรรมดาจ้ะพี่น้องเอาไปว่าคือคนบ่เคยเห็นนี่ตกใจเนาะ
แม่แม่นแล้วเพิ่นก็สิเคยเนาะ มันแบบคือเฮาบัดบ่เคยเห็นแบบสินะแบบตกใจกันบัดเราบัดว่า
อ่าคือคนบ่เคยเห็นน่ะตกใจ
เคยเป็นสินะ
อืมโดย
แบบได้เห็นเบิ่งน้ำคลิปหั่นแหละแต่สิเป็นนี่ใดเราเศร้าหรือบ่ดูนี่ใดเดี๋ยวนี้
โดย โดย เบิ่งแม่สิไปล้างมือก่อนเหนียวเหนียวไปเบิ่งดูไปเบิ่งคลิปอยู่ค่ะคลิปอันนั้นน่ะเรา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 หยังก็เราเป็นหยังก็เราบีบมืออันตู้นั่นบ่
เบิ่งแม่ เราเป็นหยังลูกน่ะ
เราบีบมือตู้อันตู้หยังตู้หลาบ่
โอ้ยช่างเลยยังแข็งเลย
เออเฮ็ดข้อเงียงใช่โอ้ยสั่งเลยพี่น้องเลย
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนมือเหนียวลูกล่ะไล่ไก่ป้าเนี่ย
ด้วยจ้ะนะไล่ไก่ลงไป อ่ะไก่ต่อตาได้ด้วย
ต่อตาเด้อ
ไก่ต่อตาได้ อ่าบินไปแล้ว ใช่ใช่ อ่าลงมาแหละไล่ไปลงเด้อผ่านลงเด้อยำขี่เด้อเด้อ ไก่ขี่ใช่จ้ะแต่งตัวงามมาดิน้ำป้าดิบ่นี่บ่คิดว่าแต่งตัวงามไปกินแพ้นะ
ไก่ขี่ใส่เด้ หืม ไปกินแพร่บ่นี่ไปว่าไปกินแพร่ชวนป้าไปกินแพร่ไปบ่
บ่ไปแล้วเบิ่งในส้ภาพนี่สิไปกินกาแฟบ่นี่
โอ ยโดยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ บอก
บ่สบายดีปานใดแล้วทางนี้ล่ะ ได้ลูก
คิงอุ่นอยู่หน่อยนึงกับบ่ถึงว่าฮ้อนปานใด
เอ้าแบบคนกับคนนั่นอยู่แล้วอะ
โดย
ทางนี้
อย่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว
ไอ้ตาแล้วไอ้ตานอนไอ้ตานอน
ถามแล้วเด้อ เช้าเด้อตาเด้อ
โดย อ่าน้องบ่อยเช้าเลย
เช้าเด้อจะได้เพิ่นสิไปไปดินอันงานบุญบ้านธาตุเห็นบ่บ้านธาตุเพิ่นดินงานบุญได้เห็นบ่
อืม
เห็นบ่ไปบ่มีอยู่ใช่ดิน
ไม่ใช่ดอก
นี่ขี้มูกรออยู่
อืม
อันนี้ก็บ่ได้ไปแล้วขี้มูกไหลอยู่นี่เนี่ย
เช้าแล้วบ่จังนั้นไปบุญบ่ดูบ่
บ่ตา
ไปบุญบ่
อืม
บุญอยู่ใช้ดอกโดยแหละบุญอยู่ใช้บุญอยู่ใช้
เออ
บอกกู
มีหมากรูดมีรถชิ่งน้ำ
มีหมากรูดเออบอกไอ้ตาเช้าไปได้ตาเด้อจ้ะ
แล้วที่บอกกูเลยนะ
โดยเช้าไปไว้จ้ะ
ตื่นเจ้า
ตื่นตื่น
ตื่นตื่นไอตาเราเจ็บท้องเลย
เออไอ้ตาใช่ไหมไอ้ตาเช้าแล้วก็พากันไปขี่หมากรูดแล้วแล้วก็เช้าอะไรนี่เนาะ
เออแล้วก็เศร้า
นะปะตาปะตังดียศไหนนะ
อืม พ่อจันขี้พาขี่ไปบ่
อื ม
โดยโดยโดยพ่อจันพาขี่ไป
เมื่อคืนนี้เตอร์ให้บ่เมื่อคืนนี่บ่
ไอ้เต้ให้
เจอไล่ต่อไปเจ้าแล้วนี่เขียงแม่นี่
โดย เห็นสิบ่โอ้ยฉันว่าเป็น
หัวนี่ก็แต่นาวนี่บ่อยากให้แม่ซะมินช้ำ
บ่ เป็นยังคือเบียดชาผมนะ
บ่
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
จะได้ขี้เป็ดนะมึงแน่ ปาเต้ยังมีเป็ดอยู่บ่น่ะ
เบิดแล้วเป็ดนะ
อ่า เป็ดแล้ว
พอแล้วขายซื้อนุ่มแม่ตาบ่ได้เป็ดกับตาอันมินเลย
เออ
ยังเหลือไก่ร่ามโตนี่แหละนะพอได้เก็บกินข้าว
มาตะ ขายซื้อนมบ่ได้บ่เป็ดอะตะบะ
ขายบ่ได้แล้วจ้ะลูก
สิขายดอกไก่ยามนี่มันจากตายห่าได้ไก่เนาะเพราะว่ายามหนาวได้พี่น้องเลย
นี่มัน แม่น คำลมหนาวมาแล้วโอ้ยมันอยากถึกหาถึกหยังมันสิตาย
มีให้จักอันนี้คือไตหน้าข่อย ตามีให้จักตา คืองอมๆอยู่
ยังลูกรถทับหัวน่ะ
มาพี่พี่มึงในรถกับป้าต้องขายเศษเล็กในจักคัน
มีแต่เล็กเฉดดิ
อืมเศษเล็กเศษ
มีแต่รถหาขี่บ่ได้จักคัน
จักเล่ามันใส่ก็คันนี้นะบ่ น้ำตู้เย็นบ่
สองงานเลยรถห้างประตู
มีช่วงอันเลย
รถไปบ่ได้ รถไฟน่ะ
เดี๋ยวเราก็มาเอาคืนนะเศษเล็กอ่ะ
หืม
กินบ่ข้าวกินบ่ใบกอกินบ่
ไป กินบ่
กินได้แล้วกินลายแล้วป้อนลาย
ปลาเจ้ามาเมื่อนั้นแหละป่ายังบ่ได้พี่
เอายังอยู่ในว่าสิต้มก็ไม่ได้ต้มหั่น
ไข่ไข่เด้เอาไข่มาต้มกินไป
ไก่ไข่ไก่ไข่ ฟังแม่สิว่าเนี่ยอยู่น้ำป้าเด้อบัดนี้เด้อเมื่อเด้อ
เจ้าสิเมื่อเจ้าสิเมื่อนะแม่เราบ่จะอยู่ป่าบ่
อยู่น้ำป้าอย่าดื้อเด้อเบิ่งไอ้ตาเด้อเจ้าเบิ่งไอ้ตาเด้อเบิ่งให้บายเบิ่งบาย
ฮะ
ฮ้อนบ่ บอกไอ้ตากินยาแล้วก็นอนเศร้าไวๆ
โอ้ย
ห่าน ห่าน อื
นอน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 นี่มานี่ก็เช้าค่ะตื่นที่นี่ได้นะตื่นได้จังว่าเจ็บท้องได้แบบมานอนอีกได้
โดย อืมบ่กินข้าวเว้ยกินข้าวเด้อ
กินบ่ข้าวแม่เอาข้าวมาป้อนลูก
กินบ่ข้าว
เออบ่กินก็บ่กินค่ะ
คือบ่กินดูดอ่ะกินได้ก็เศร้ากินได้ก็กินยา
กินจะหน่อยกินยาอีกแล้วนี่
โอ้ยเมื่อปากคนก่อน
ไอ้กินนมมากินนมมา
คันเป็นคันเจ้าเจ็บแฮงบ่เศร้าไหนเจ้าเมื่อไปหาหมอเด้อ
โดย เช้าเลยเนาะจะหน่อยกินยาแต่ก็เช้าแล้วพังเบิ่งกันจะหน่อยเอายามาให้กินอีก
อืม โดยน้องเชอตกรถได้หรือไหม
ย่อให้กินข้าวก่อน
เยอะกินข้าวนำเด้อเด้อ พี่น้องเลย
ถ้าตายก็เก่งอยู่
คนเฮงบ่แข็งแรงไอ้ตาซ้ำ เฮ้ยลูก
แม่น้องเชดินใหญ่กว่าได้นี่
ผู้ ชูดินสิขับรถไถเลยพี่น้องเลย
เก่งครับใหญ่ไวเลยลูกเอ้ย
มาได้ไหม
น้องใหญ่กว่าได้คนน่ะ
ตอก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  มอกันนะลูกเด้อเจ้าจะดื้อนะแม่ตาเด้อ เพิ่นบ่มีหมู่ติบัดนี้
โดย โดย
โดยว่าสิไผสิเออ
ไม่เอาไม่เอาดอกไม่เอา เจ็บใช่ดอกเจ็บใช่
เจ็บใช่เด้อไปจะไปหาหมอไปพาไปหาลุงหมอไป
เจ็บท้องบ่ดูบ่เจ็บท้องบ่ค่ะ
หอบมึงดู
ท้องจ่อยแค่น่ะ
ปุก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 บอก
เอาเลยได้เจ็บท้องจักที่มันเจ็บท้องไง
ว่าเลยเลยเนี่ยแบบว่าเจ็บบ่เจ็บก็ว่าบ่คือว่าในใดหรือว่าเจ็บอีดี
บ่ เวลาเจ็บอยู่นะแบบเจ็บเรื่อยสิได้จักที่มันเป็นหยัง
อืมแสดงว่าเป็นได้เลยจ้ะ
กินข้าวบ่รู้บ่
อืมคนยังจ่อยๆกินข้าว
ข้าวเนาะแม่เอาข้าวมาป้อนเนาะ
คันบ่กินข้าวได้แม่ได้ไปหาหมอซักยาต้องกินข้าวเจ้าสิเลือกอันใด
แม่ไปเอาข้าวก่อนเด้อ
เจ้าต้องเลือกอันนึง
กินข้าวบ่รู้เนาะ กินข้าวเนาะลูกเนาะเด้อกินข้าวบ่รู้บ่
กินข้าวแล้วมันง่ายไปเอาโดด
เอาข้าวมาป้อนกันเด้อเด้อเช้าให้ให้ให้
เศร้าเศร้าเศร้าอย่าให้อย่าให้
ไอ้ป้าดุ้งเนี่ยไอ้
อืมปลาลุงหายนะฮะ
แม่เอาข้าวมาให้ก่อนจ้ะครับ
ปลาลุงหายแล้วเชื่อมันอยู่ไอ้ตาไปไปไปดูนะจะดื้อจะดื้อ ตกนะฮะบอกไอ้ตาตกได้ จังหน่อยจังหน่อยแม่แม่อืมเศร้าเศร้าเศร้าบอกไอ้ตาผู้ เยอะมิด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  มิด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 
เช้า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  แน่นอนไม่เอาได้ มากินข้าวเนี่ยข้าวต้มเต็มถ้วยนึงอ่ะ
อ๋อ ได้ข้าวต้มแซ่บแท้ดินนี่อยากเด้
ต้มไม่ได้เอามาใช้พักครับ
ต้มใจยังนี่ดิน
มามามาดูมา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 
ใช่หมูว่านี่ดิน
อันชิ้นอันเจ้าอันป้าให้เมื่อนั้นแหละ
เอ อ มาแล้วเด้อ
เช้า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  มิดมิดมิดพระชายพระชายเฮ้ยไอ้โมแน่ลูกไอ้พนาพนา
กินบ่ดุ อย่านั่งมอนนะเอามอนนะเอามอนนะ
มิดมิดมิดเช้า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 
ไม่ใช่บ่กิน โอ้ยเนาะ
เช้า เช้าเช้าเช้ามันเนี่ยหนาน้องเนี่ยน้องเฮ้ยมันเนี่ยน้องมันชีเป็นยังนะหนาหนา
สิเป็นยังไงมีแต่ขี้มุกรอได้เนาะเจ้ากินน้ำบ่น้ำ
อย่ามาใกล้อ้ายเด้อยันตีไข่เด้อเด้อ มาใกล้อ้ายเด้อเด้อ
ฉันอย่าเมื่อไปจะไปอย่าใกล้อ้ายไป ว่าจะได้ลงมาเบิ่งไอ้ตาให้อันนั้นไอ้เตอร์ให้มาเบิ่งไอ้ตา
ไปดูกินข้าว เชะเบิ้ง
เอาอย่าเอาออกมาแบอย่าเอาออกมาอย่าเอาออกมาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ซื้อแบมาไว้ให้งานแต่งเอ้ยนางเอ้ยนาง โอ้
โอ้ยเดียวอ่ะ
ยสูดปากนึงอะเลยพี่น้องเอ้ย
ว่าเกียอะไรเฮ็ดชมปากว่าน่ะเฮ็ดจน
อืม มันในกระโปรงอ่านนะดิน แบมีจักลังเอาไว้อันนั้นเด้อจะน้อยให้เอ้ยนางมาแต่งงานเด้อให้นางมาแต่งงานได้ซื้อซื้อแบไว้ให้อันพี่น้องกินเด้อ
นั่นแล้ว ชื่อแบมาให้เพิ่นกินแล้ว
อืม อ่ะบายบายป้าลุงเนี่ยอ่ะแม่สิเมื่อป้าแล้วนี่ให้เจ้าอยู่น้ำป้าถ่าเลยคันว่าเจ้าอยากเมื่อแล้วโทรหาแม่แม่สิต้องมารับเอา
โดย
อ่ะโอเคโอเคบายบาย บายบายนะ บายบายสบายดีป้าลุงเดี๋ยวจะเจือได้ข่อยเมื่อปะได้ได้
ไม่หายค่ะ ให้กินข้าวไปให้ไหม
อย่าออกมาขวดนะลูกนะเบ้าบ่ฟังเบิ่งเบิ่ง
เอามา
น่านน่านน่านเจ้าเยียนดื้อได้
เป็นพอดี
เยียนดื้อได้ป่าให้เอ๊บแตง
อ่าแต่ไอ้ดูเอ้ยบาดมือได้
มันแตกได้บาดมือเจ้าได้
เจ๊ดอก
บ่แตกดอก อ่ะเก็บไว้ซะเด้อเด้อเด้อมามาเก็บไว้มา เก็บไว้เก็บไว้ลูกนะเก็บไว้โดยโดยเก็บไว้อือจักอยู่สารเนาะ
เก็บไว้เด้อเก็บไว้เด้อยันบาดมือเด้อ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิฝากตาดำไว้น้ำป้าแล้วเพิ่นอยากอยู่น้ำป้าเพิ่นอยากลงมาดิน้ำไอ้ต้าบัดไอ้ต้าบัด จักในใดกระจอดกระเจดอยู่บาทนี่
ไม่จับดิ ไม่ไม่ไม่น้องดินน้ำ
สิเอาน้องเซอร์เมื่อว่าเดี๋ยวสิกลัวได้ต้าเนาะเพิ่นอยากลงมาดิน้ำอ้าย
แต่คิวน้ำอ้ายบ่ได้คิวเมื่อน้ำแม่ดอก
แต่เก้าเพิ่นสิดิน้ำอ้าย ฉันแม่เมื่อก็ได้สิเด้อเปิดห้านเด้อขายขายเครื่องกันเด้อ ไม่ได้อยากให้แม่เฝ้าได้เดี๋ยวนี้นะ
ยังนี่บ่บ่ ที่ได้ไอ้ตานะดินน้ำก็ให้เป่าไปน้ำมันก็ไม่ได้เฮ็ดหยังแล้ว
อืม ไม่ได้เฮ็ดหยังนะ ไปซะพี่น้องเอ้ยลาพี่ลาน้องเด้อเด้อเด้อไอ้ตาเศร้าไว้ไว้เด้อ
โดยสบายดีเด้
คันเจ้าเป็นแห้งเดี๋ยวเจ้าโทรหาไอ้ดาแต่ไปหาหมอเด้อ
อ โดยเดี๋ยวลูกเช้าได้เนาะ
ไปหาหมอเด้อเป็นจักจุบได้เจ้าต้องกินข้าวได้
คำบ่เช้าเพิ่นซักก้นได้ ซักก้นคือตอนเฮาไปกับเอื้อยย่านะไปกับเอื้อยย่าเพิ่นซักก้นนี่นะ
อืม แม่นนั่นแหละ
แล้วก็แน
โอ้โอ้โอ้คอยเห่ยียบมาหน่อย
<laughs>
<laughs> แม่นนั่นแหละชักก้นเจ้าชักบ่ดูล่ะ
นะ
ชักบ่เอาชักก้นเลยยา
ซักก้นเอื้อยย่าเพิ่นน่ะ
ชักบ่เจ้านะ บ่ชักก็บ่ชักจับเมื่อกันเด้อ
บ่ซักก็บ่เป็นหยังเด้อบ่เป็นหยังอย่าเพิ่นซักยาอยากเมื่อนำบ่
พังเมื่อนำบ่ เอาไอ้ตาบ่ดินำเลยเด้จากเมื่อนำได้บัดนี้
อืมเพิ่นมีหมู่ติ
โดยอ้าซะพี่น้องเลย
หมู่ก็เป็นได้
ไปลาเด้อเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนโดี
โดยโดยสบายด
ย สบายดีนะดูละสบายดีจ้า
สบายดีเพิ่น